องสามขออีกรูปนะครับหนึ่งสอง
บอกได้เรียบร้อยนะครับ
เขาจะเคลื่อนแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็สำหรับนางรำของเราก็จะรำไปเรื่อยๆแต่จะไปทำหยุดทำการแสดงที่ตลาดสดอีกรอบหนึ่งนะครับขบวนผ้าป่าของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ครับต่อด้วยขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องนะครับ แล้วก็บ้านขบวนผ้าป่าของบ้านผาบ่องตรงขบวนผ้าป่าเว้นช่องให้ช่างภาพได้เก็บภาพด้วยนะครับอย่าเดินติดกับขบวนหน้านะครับ เว้นช่องให้เขาถ่ายภาพด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อด้วยบ้าน บ้านแม่ ครับ ครับ ขบวนผ้าป่าที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นขบวนผ้าป่าเพื่อที่จะสมทบทุนในการจัดซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอนนะครับเราได้รวมตัวเป็น ผ้าป่านะครับในตำบลผาบ่องนะครับซึ่งจะไปทำมอบถวายในระดับอำเภอในวันพรุ่งนี้นะครับที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับแล้วก็ที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็น แม่บ้านของตำบลผาบ่องนะครับที่มารวมตัวกันรำหน้าขบวนผ้าป่านะครับวันนี้สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ ครับก็มี ขบวนผ้าป่านะครับคณะศรัทธาจาก พี่น้องชาวตำบลผาบ่องในทั้ง สิบสอง หมู่บ้านนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับ นางรำยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ ช่วงนี้หายูอิน ตั้งขบวนนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่พิชาพรเฮาส์จะทำการถวายผ้าป่าและวันนี้นะครับเราก็ นำโดยท่านประธานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบลนะครับท่านกำนันอมรศรีตระกูลนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาพชตผาบ่องนะครับท่านนายกอภิชาติปัญญาบุญวงศาแล้วก็อีก ท่านครับที่ได้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับท่าน ต่อนะครับท่านอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจะเคลื่อนขบวนไปที่ ห้องประชุมใหญ่ของ พิชาพรเฮาส์นะครับเราจะได้ถวายพระป่าในระดับตำบลในวันนี้นะครับซึ่งคาดว่า วันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าล้านนะครับเพราะมีรู้สึกมีข่าวดีนะ นางรำออมแรงไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแสดงที่ตลาดสดด้วยนะครับ <laughs> ก็สำหรับนางรำของเรานะครับ ได้รับความรู้จากแม่บ้านตำบลผาบ่องนะครับ ที่จะมาร่วมรำถวายและรำถวายในงานผ้าป่าของเรานะครับ โดยเฉพาะนางรำวันนี้นะครับ คัดเอาที่สวยสุดๆการทำบุญครั้งนี้นะครับ เป็นการสมทบทุนในการจัดซื้อที่ดินนะครับ มอบที่จะได้มานำถวายนะครับ โดยที่จะ ถวายเป็นกฐินในวัน ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เบื้องต้นในวันนี้นะครับ คณะศรัทธาชาวตำบลผาบ่อง ซึ่งนำโดยนะครับ ท่านก็ท่านที่ปรึกษาของคณะกรรมการบจสของเราท่าน นายกอภิชาติปัญญาบุญวงศานะครับ รวมถึงวันนี้นะครับท่าน ในงานบุญครั้งนี้นะครับ ที่จะนำผ้าป่าไปทอดถวายนะพิชาพรเฮาให้เป็นต้นเดียวในระดับตำบลผาบ่องนะครับ ในครั้งนี้ของเราด้วยนะครับ ผ้าป่าสามัคคีผ้าป่า นะครับในการที่จะสมทบทุน จัดซื้อ นะครับ มอบให้กับโรงพยาบาลศรีสังวาลนะครับ รอนี่ผ้าป่าของเรามาจากหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะครับ ผ้าป่าสามัคคีผ้าป่า นะครับในการที่จะสมทบทุน จัดซื้อ นะครับ
โอ้ คน
ยิ้มไว้ก่อนนะครับนางรำยิ้มไว้ก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งผ่านไปสองร้อยเมตรนะครับ เรายังเหลืออีกแปดร้อยเมตรนะครับ ทีนี้ก็จะมีพิเศษอีกก็คือโครงการสมาร์ทกิจจังหวัดนำในการที่จะมีส่วนร่วมให้เกิดขบวนผ้าป่าในวันนี้นะครับ เราจะนำไปทอดถวายในระดับอำเภอณที่ว่าการอำเภอมีจิตศรัทธาอยากจะ ร่วมบุญบริจาคเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ สามารถบนผ้าป่าของเราได้นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ยอดผ้าป่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับ ก็ได้มากนะครับ แต่ก็มากน้อยไม่เป็นไรนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธา ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลศรีสังวาลนะครับ ทางนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นการ ทอดผ้าป่าในระดับตำบลความเป็นตำบลผ้าป่าของตำบลผาบ่องไปรวมถวายณที่ว่าการอำเภอ ซึ่งก็เป็นในภาพของอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ เราก็จะ ไปทอดถวายณวัดป่าถ้ำเพื่อที่จะนำ ทุนทั้งหมดไปจัดซื้อที่ดินมอบให้กับโรงพยาบาลศรีสังวาลย์ต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับ นะครับซึ่งนำโดยท่านกำนันอมรศรีตระกูลนะครับ ท่านประธานคณะกรรมการ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ท่านนายกอภิชาติปัญญามูลวงศานะครับ รวมถึงท่านคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสอง หมู่บ้านนะครับวันนี้ ขบวนขบวนที่ท่านได้รับชมอยู่ใน ขณะนี้นะครับ เป็นขบวนผ้าป่าสามัคคีมหากุศลในระดับตำบลนะครับ ท่าน กำนันอมรศรีตระกูลนะครับ และที่ปรึกษานะครับ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องท่านอภิชาติ ปัญญามูลวงศานะครับรวมถึงผู้นำทั้ง สิบสอง หมู่บ้านนะครับและวันนี้เราก็ยังได้รับเกียรติจากท่านสาธารณสุขเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับท่านอรรถจิตแสงจันทร์มาร่วมในขบวนผ้าป่าของเราด้วยนะครับ รวมถึงท่านผู้นำหมู่บ้านทุกๆบ้านที่เป็นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบลนะครับท่านผู้ใหญ่ทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน วันนี้ท่านก็ได้ ให้เกียรติมาร่วมในขบวนของเราด้วยนะครับ แต่งชุดชนเผ่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับนางรำสวยๆที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นนางรำจากพี่น้อง ที่จะรำถวาย ผ้าป่านะครับ ในขบวนแห่งนี้นะครับ โครงการสมาร์ทกริดนะครับ ของบ้านผาบ่องของกำนัน โครงการสมาร์ทกริดแม่ฮ่องสอนนะครับที่ได้นำนำต้นผ้าป่าแล้วก็มัสคอตน่ารักน่ารักมาโชว์ด้วยนะครับเซิร์งได้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข ได้อยู่นะครับผ้าป่าของ โครงการสมาร์ทกิจต่อไปบ้านบ้านไหนเอ่ยม่อนตะแลงครับม่อนตะแลงหนึ่งแม่สะกึด แสดงได้เลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้นผ้าป่าของ บ้านปากพุนะครับแล้วก็รพสตผาบนะครับทั้งสิบสอง สิบห้าขบวนนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ โอ้สวยสดงดงามอลังการมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะนำต้นเข้า เข้าไปในห้องประชุมใหญ่เพื่อที่จะพิธี เอาเต้นไปเลยครับเมื่อกี้ไม่ได้เต้นเพราะต้นวางบนรถนะครับเต้นชดเชยตอนนี้เลยนะครับ ครับเป็นต้นของรพสตผาบ่องแล้วก็บ้านนะครับ พร้อมไหมครับ ฮะ มันไหลยินมาจำๆเนี่ย ฮะ ก็เรียกแต่เอาแต่ต้นยับติดไม้ก็ก่อนนะถึงไม่ทำดีนะ กลุ่มแม่บ้านบ้าน ปากพุนะครับที่นำคณะนางรำร่วมการแสดงในวันนี้นะครับ
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักที หวังดีตั้งแต่มกรา หวังหาแฟนเป็นกา บ่งามคือนางสาว หน้าบ่งามคือนางสาวไทย
ครับสำหรับ การแสดงในชุดนี้นะครับเป็นการแสดงของ แม่บ้านบ้านผาบ่องแล้วก็ผา ยังโสดทุกคนนะครับ ถึงแม้บางคนไม่กล้ายิ้ มาเดี๋ยวท่านจะลืมท่านะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นการแสดงโดยแม่บ้านคณะ
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอมรศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง พร้อมผู้นำชุมชน และชาวบ้านในตำบลผาบ่อง ทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน อสม.ตำบลผาบ่อง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาบ่อง โครงการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยงานต่างๆ ร่วมใจทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุน ซื้อที่ดิน มอบให้โรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอน รวมยอดเงินทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยได้มีการตั้งขบวนผ้าป่าตั้งแต่บริเวณหน้าวัดผาบ่องใต้ แห่ผ้าป่าไปยังห้องประชุมพิชพรเฮาส์เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา โดยมีพระครูอนุกูลศีลสังวร เจ้าอาวาสวัดผาบ่องใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้ นายอนุศักดิ์จันทคราม หัวหน้าโครงการสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำกองผ้าป่าของคณะกฟผ.โครงการสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงไฟฟ้าดีเซลผาบ่อง บริษัทอิตันไทย บริษัทแปลนโมทีฟ และบุคลากรกฟผ.ร่วมสมทบทุนทอดผ้าป่า ซื้อที่ดินให้แก่โรงพยาบาลศรีสังวาลย์ เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท การทอดผ้าป่าสามัคคีของตำบลผาบ่องในวันนี้ เพื่อนำเงินร่วมสมทบทำบุญ ซื้อที่ดิน หก ไร่ สร้างอาคาร และซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ให้โรงพยาบาลศรีสังวาลย์แม่ฮ่องสอน เพื่อสามารถรองรับการรักษาผู้ป่วยได้มากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ในขณะที่พื้นที่ให้การบริการรักษาไม่เพียงพอ
โสติระโส ยะถา อันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนา สาธุ